สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะฮะเรามาตอบคำถามจากทางบ้านกันอีกเช่นเคยครับมีทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการตีบอสคาม่านะครับว่าปัจจุบันนี้ใช้ทีมอะไรแล้วก็แต้มเท่าไหร่นั่นเองนะครับคือตอนนี้แต้มของเราเนี่ยมีการดีขึ้นไปพอสมควรแล้วนะครับแต้มตอนนี้ที่วันตีได้จะอยู่ที่ประมาณสักแถวล้านสองล้านสามนั่นเองครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าแต้มเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับผมจากการ up skill ของไรอันเองก็ตาม แล้วก็การทำของใหม่เองก็ตาม มาดูกันว่ารอบนี้เราจะทำทีมแบบไหนนะครับผมแล้วก็สายฟรีสายงบน้อยเนี่ยสามารถทำตามได้หรือเปล่านะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็นี่เลยครับผมเพชรหมดแจหมดครับ Pay to Win Top Up ครับลิงก์อยู่ข้างล่างได้ครับไปตำไปโดนกันได้นะจ๊ะมาเริ่มกันนะครับผมอ่ะตัวทีมแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของไรอันในการ boost damage หลักๆเลยนะฮะก็จะใส่เป็นเซต cri จริงๆ ถ้าใส่เป็นไฮด้าได้ผมก็เชียร์มากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นแหวน ถ้าเป็นมีใครเป็นการสร้างแหวน damage แบบแรงๆ ตีบอสแรงขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยช่วยทำให้ไลอันตีแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแหวนผมใส่ตีบอสแรงขึ้นนะครับผมส่วนแหวนเนี่ยก็คือใส่เป็นแหวนแดงได้นะที่มันบวก damage สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์อ่ะใส่แทนแทนใส่แทนได้เนาะแล้วก็ไลอันผม skill เต็มเลยนะครับผมเรียกได้ว่า <laughs> รักจัดนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมิโฮนะฮะมิโฮเนี่ยผมเอามาสร้างในเรื่องของการทำ damage จุดอ่อนแล้วมันจะทำให้ damage จุดอ่อนเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะฮะมิโฮเนี่ยสำคัญนะไอตัวของ damage ตรงเนี้ยเวลาที่ตัวของแบบไลอันมันตีติดจุดอ่อนเนี่ย damage มันแรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะมิโฮนะครับต่อไปครับผมตำแหน่งของยูอีนะฮะเอามาเพื่อที่จะเอามา heal สร้าง buff ดาบได้นั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมก็คือตัวของบิกิตนะฮะบิกิตก็เอามา buff นะครับแล้วก็เอามาเกาะแตกเนาะอืมราเชลถ้าใครที่ไม่ใช่ ซี หก อาจจะเหนื่อยๆนิดๆนะครับเพราะว่าจังหวะของราเชลถ้าเป็น ซี หก อ่ะมันสามารถ boost แต้มเนี่ยได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับอ่าราเชลเนาะมาทั้งแบบทำ damage ได้นะครับเอามาเอ่อแปะสถานะต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับ <coughs> keyword ของทีมแรกนะครับผมอ่าทีมแรกเนี่ย keyword หลักๆเลยก็คือตัวของไรอันเนี่ยจะต้องทำผลรวมจุดอ่อนเนี่ยรวมราเชลรวมบิกิตแล้วเนี่ยมันต้องร้อยหนึ่งนะครับไม่งั้นอ่ะเวลาที่ตี skill ของอ่าตรง skill สองเนี่ยแล้วติดไม่ติดจุดอ่อนเนี่ย damage มันหายไปเยอะเกินนะครับดังนั้นเนี่ยจุดอ่อนเนี่ยผมแนะนำประมาณสักแถวยี่สิบอ่ะกำลังสวยนะครับเพราะว่าผลรวมได้ประมาณสิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราทำยี่สิบมันก็จะเกินมานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทำง่ายด้วยนะครับแล้วก็ไลอันเน้น cri ร้อยครับเน้น cri damage เสถียรเนาะแต่ถ้าใครที่จะเน้นแบบ damage cri damage บ้าๆก็ได้เหมือนกันแต่ของผมทำเรารู้สึกว่า damage มันไม่นิ่งนะไม่ค่อยชอบก็เลยทำเป็น cri rate ร้อยแล้วก็เป็น cri mage เยอะๆนั่นเองนะครับแล้วก็ เอ ที เค เยอะๆแบบนี้ครับ <coughs> อ่ะ เอ ที เค ก็เน้นเยอะๆเลยนะครับประมาณนี้เป็นต้นอ่ะส่วนทีมที่สองครับผมผมถอดพีดัมออกไปแล้วก็เอาซีกมาซีกอ่ะมันจะมีตัวของการยืนอ่าตัวหลังเนี่ยพันธมิตรแถวหลังเนี่ยจะมีตัวของแบบเพิ่มพลังกายภาพ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวของแบบ เพื่อนแถวหลังของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงมากซิกเนี่ยเน้นไปทางถึกได้เลยนะครับเน้นไปทางถึกได้เลยนะฮะเนี่ยผมใส่บล็อกร้อยเลยนะครับแล้วก็ S เอามายืนเพื่อที่จะเอาเกาะแตกเองนะครับอ่ะจะใช้เป็น S ก็ได้หรือจะใช้เป็นตัวของแบบตัวอื่นก็ได้เอดิเซียอย่างเงี้ยได้หมดนะครับเอามายืนเกาะแตกเฉยๆนะฮะอืมต่อไปครับตำแหน่งก็คือลีน่าครับผมอ่ะลีน่าเนี่ยผมเอามา heal นะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าใครที่ลีน่าเป็น ซี สอง อ่ะมันจะทำ damage ได้ดีกว่าวันนะเพราะว่าถ้าเป็น ซี สอง อ่ะมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มความเสียหาย critical เนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยทำให้ตัวของแบบอย่างพวกอ่าเฟิงเหยียนหรือแบบพวกเอ่อตัวของพี่จินเราตีแรงนั่นเองนะครับอ่ะ damage ก็เป็นพี่เฟิงครับพี่เฟิงก็ซัด damage ก็แรงเร้าใจอยู่นะครับผมอ่ะจริงๆเฟิงก็แหวนจุดอ่อนผมว่าไม่ต้องแล้วมั้งอืมเราเน้นไปทาง damage เลยก็ได้นะครับผมอ่ะ damage เน้นแหวนแดงอ่ะแหวนแดงแหวนแดงแรงฤทธิ์เนี่ยประมาณนี้แหวนแดงแรงฤทธิ์นะครับอืม พี่เฟิงพี่เฟิงเหยียนแล้วก็พี่จินพี่จินผมใส่เป็นเอ่อแหวนคีนะครับเพราะว่าเอ่อเซตคลีผมมันค่อนข้างขาดแคลนนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยๆแก้ไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้พี่จินของเราทีนี้เดี๋ยวลองมาเล่นดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่า ก็ลองไป ก็ทีมนี้ damage อยู่ประมาณนะครับล้านสองบวกบวกเลยนะครับล้านสองล้านสามนะครับได้เรื่องได้ได้ราวนะครับ อันนี้ก็บิสกิต buff ครับ บิสกิต buff ก่อนเลยแล้วก็ใช้ลาเชลบุญนะฮะ ซัดไปตั้มแต่ไลอันผมบางมากนะครับผมอาจจะต้องมีการกด heal ก่อนนู่นนั่นนี่ครับไม่งั้นอะไลอันคือม่องแน่นอนนะครับนี่ราเชลตีติดคีบวกจุดอ่อน ยี่สิบเอ็ด เค โคตรบ้าเลย เออ แล้วก็ skill ล่างไปครับ นี่ skill ล่างนี่ครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับทุกคนแต่ถ้าเลือดมันลดไม่เยอะมากนะครับเราก็กด skill บนต่อได้ครับผม เออเลือดเริ่มลดเยอะแล้วว่ะทุกคนอันตรายอันตรายคือด้วยความที่ไลอันผมมันบางมากทุกคนนะดังนั้นอ่ะมันก็ต้องมีการ heal ก่อนอะไรบ้างนะครับผมไม่งั้นเนี่ยม่องแน่ๆ <laughs> ทีมผมบางมากครับทีมผมบางมากนะครับอืมแล้วไลอันซัดครับ นี่ นี่สองแสนหนึ่งแสนสี่ครับหนึ่งแสนสี่ก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนถือว่ากลางๆอยู่ครับแสนสี่ครับใช้ได้นะผมแป๊บเดียวเสาจะหายแล้วแต่ว่าไลอันก็ใกล้จะม่องแล้วเหมือนกันนะ <laughs> อืมด้วยความที่ไลอันมันบางมากทุกคนนะมันมันทำของอะไรต่างๆยากมากนะไลอัน <coughs> อันนี้ก็ใช้ลาเชลบนไหมฮะ แล้วก็ไลอันก็จะวน loop มาล่างเหมือนเดิมครับ ตึมอันนี้สองหมื่นนะฮะเป็นไงลั่นปะ คือตำแหน่งของพี่ไลอันเนี่ยถ้าเราทำถึกประมาณนึงหรือแบบมันยืนได้เนี่ยไม่ต้องฮิวก่อนก็ได้ครับเน้นซัดไป damage ได้เลยครับอืม นี่ครับเรียบร้อยครับสี่หมื่นเจ็ดพันนะฮะเรียกว่าหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็ buff ดาบมาครับแล้วก็ซัดต่อครับ จริงๆอ่ะถ้า damage แรงจริงๆอ่ะ wave มันจะจบอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ wave หรือแบบบางคนที่แบบแรงมากๆก็อาจจะจบที่ยี่สิบ wave เลยก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ของผมอ่ะ damage มันจะขาดขาดเกินเกินนิดๆนะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณสักแถวๆสี่สิบ เอ่อสี่สิบ turn นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้แสนหนึ่งครับเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบ turn นะฮะอันนี้ล้านหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะเออล้านหนึ่งครบแล้ว <coughs> ดาบเอ๋ยอ่ะพี่เฟิงเกาะแตกมาครับนี่พี่เฟิงเกาะแตกมา แล้วก็ใช้ยัด damage ได้เลยเพื่อนๆเออซัด damage นัวๆได้เลยครับ นี่ ปึงเหยียนตั้มสองหมื่นนะครับสองหมื่นสองหมื่นสองนะเออสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองประมาณนี้ damage มันแรงทีมสอง damage มันก็ไม่ได้แย่ผมว่าตัวของบอสคาม่าเนี่ยดูเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับตั้งแต่มีไลอันมา อันนี้ตีไปเมื่อกี้หมื่นกว่าเองนะครับผมอืม เบามากนะเบามากแล้วก็ฮิวนี่เห็นไหม โอ้ทีมสองเล่นง่ายมากทุกคนทีมทีมสองเล่นง่ายมากตั้มอันนี้เก้าพันฮะ เก้าพันบวกกับอ่า fix damage เมื่อกี้พันหนึ่งนะอันนี้ก็ฮิวขึ้นมา นี่ สดชื่นเอ้ยแล้วก็พี่ฟึงเหมือนเดิมครับ พี่ฟึงของเราก็ซัด skill ล่างครับ อือฮึ อ่าพี่เฟิงซัด skill ล่างแต่ถ้าจังหวะนี้มันเหมือนคล้ายๆกับว่าไม่มี skill ก็กด skill บนของลีน่าไปก่อนก็ได้ครับปั๊บเอา crit dam ขึ้นมา นี่ crit dam crit damage ครับแล้วก็ใส่ต่อครับพี่เฟิง <coughs> เนี่ยมันก็ล้านสองนะทุกคนเนี่ยดูดิล้านสองแล้วนะครับแล้วก็พี่เฟิงซัดนะครับ พี่เฟิงซัดต่อซึกซึก ตั้ม ล้านสองเกือบล้านสามแล้วนะฮะเป็นไงลั่นปะ นี่ แล้วก็ซีกซัดต่อครับ ตรงใหญ่ขึ้น ตั้มใหญ่เท่าหัวนะครับเห็นไหม damage เนี่ยคือมันใกล้เคียงกับล้านสามมากๆเลยทุกคนคือจังหวะของพี่เฟิงกับพี่จินอ่ะถ้าเราทำสามารถทำ damage ได้แรงกว่านี้มันจะ boost แต้มได้มากๆเลยนั่นเองครับเป็นไงอันนี้คือสายฟรีแบบ e-sport เลยนะเพื่อนๆทีนี้ถ้าสมมติว่าเราลองเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงดูบ้างอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ original มากนะทุกคนเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบน่ารักคิคุอโนเนะถ้าเพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นวินดี้อย่างเงี้ยตีบอสแรงขึ้นมาดูกันซิว่า damage มันจะแรงเข้าเท่าไหร่นะครับตอนแรกเนี่ยตัวของแบบไลอันเนี่ยเราตีประมาณแสนแสนสี่ใช่ป่ะตอนนี้มาดูว่าถ้าเราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงอะ damage มันจะประมาณไหนนะครับอืม <coughs> ก็น่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอย่าง skill ล่างเนี่ย skill ล่างมันสี่หมื่นกว่านะครับสี่หมื่นกว่าใช่ป่ะเออก็ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเค ปัง อันนี้คือต้อง skill ล่างก่อนนะครับแล้วค่อย heal นะครับไม่งั้นคือแบบ คือถ้า heal ไปเลยเนี่ยผมว่าอุ้ยห้าหมื่นแรงขึ้นนะแรงขึ้นแบบประมาณนึงเลยนะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเนี่ยแรงขึ้นมาประมาณนึงเลยครับทุกคนถ้าใครที่มีสัตว์เลี้ยงตีบอสแรงเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ อ่ามาลองดู climax skill บนกันนะครับ skill บนเนี่ยประมาณแสนสี่นะถ้าเอ่อตัวของพี่ไลอันได้ตีมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับอืมเดี๋ยวลองดูแต่ละอันนี่คือบางมากทุกคนบางแบบบางมาก อุ้ยแสนห้าแสนหกเลยนะครับได้เรื่องเลยนะเนี่ยแรงขึ้นมาเป็นหมื่นเลยนะครับหมื่นเกือบสองหมื่นนะทุกคนนะแรงเร้าใจมากนะผมอืม ไลอันตีครับ โอเคอันนี้เอ่อตัวของแบบ ลาเชล ซี หก ซัดให้ครับผมเรียกว่าเจ็บๆกันไป อืม โอ้แต่ cooldown มาไม่ทันนะมิฮุกไปซัดไปก่อนก็ได้ โอเคมิฮุกสี่พันห้าครับผมอ่า แล้วก็ไลอันต่อ อันโคตรแรงไลอันแรงมากอ่ะคือเมื่อกี้มิฮุก cooldown แบบ cooldown มาไม่ทันเมื่อกี้ลาเชลอ่ะ ตัดก็ให้ตั้มครับ สี่หมื่นเก้าครับเกือบห้าหมื่นครับ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วบิ๊กกงบิ๊กกิต buff ครับซัดเลยครับผมจังหวะนี้ ซัดมาแต้มหมื่นหนึ่งอาฮาจัด อันนี้ต้อง buff แล้วแหละถ้างั้นอ่ะ เออเอ้ยทันอยู่นะทันอยู่นะไลอันทันอยู่ครับ skill หน้าทันอยู่ ทันพอดีเป๊ะนะครับและไลอันได้ซัดครับจังหวะนี้ นี่เรียบร้อยครับเก้าหมื่นหายไปเลยครับสามสิบหก turn ครับอืมแรงขึ้นอยู่ ก็ใกล้ๆกันนะก็ใกล้กับ wave แรกนะผม ดับเอ้ยโอเค อันนี้ สิบแปด เค นะครับ สิบแปด เค ได้เรื่องได้ลั่นอยู่ เฮ้ยผมว่าเรา buff คี dam ก่อนดีกว่าวะ เกาะแตกแล้วก็คี dam มา ผมว่ามันน่าจะแรงขึ้นนะนี่แข็งแข็งยิ่งขึ้นแค่นั้นแหละ <laughs> buff คี dam มาก่อนเลยครับผมน่าจะดีขึ้นนะถ้าถ้าลีน่าเป็นตัวของสัก ซี หก เนี่ยผมว่าน่าจะลั่นกว่านี้เยอะนะครับ เออแบบ ซี สอง ซี หก เนี่ยน่าจะลั่นกว่านี้เยอะอันนี้ผมมันยัง ซี ศูนย์ อยู่เลยทุกคนมันเด๋อเกินอืม มันฮาเกินอะดิ <coughs> มาครับตอนนี้ล้านหนึ่งนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ล้านหนึ่งฮะ แล้วตินยัดไปครับผมล้านหนึ่งอยู่นะฮะ น่าจะแต้มขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่ แต้มน่าจะขึ้นครับแต่เอาลีน่ายัดบนเลยก็ดีนะครับผมอ่า โอเค อันนี้ใช้พี่เฟิงก่อนแล้วค่อยฮิวดีกว่าครับเพราะว่าเรายังยืนแบบสบายมาก ล้านสองแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยมีโอกาสล้านสามแล้วเนี่ยเฮ้ยเล่นคอมลีน่า buff บนก่อนน่าจะเฟี้ยวว่ะทุกคนจริง เรายืนได้อะทีมสองอะเรายืนได้สบายมาก อืม ฮิวขึ้นมาสดชื่น โอเค แห่งความสิ้นหวังแล้วก็ใช้ซีกซัด โอ้โหเสียดายว่ะจริงจังหวะจังหวะนี้ cooldown ไม่ทันนะครับ แต้มเจ็ดร้อย <laughs> ตีเหมือนแรงจะเจ็ดร้อยด้วยสู ไม่ได้เมทเท่าไหร่ล้านสามปะ เฮ้ยเอาลีน่า buff บนล้านล้านสามนะทุกคนนะมีโอกาสล้านสามแล้วเนี่ย ตั้มอุ้ยล้านสามมาว่า ได้เรื่องได้เรื่องอยู่ครับทุกคนเป็นไง ไม่ธรรมดาว่ะอันนี้คือถ้าเราลีน่า ซี สอง เราจะลั่นทุ่งกว่านี้เยอะนะทุกคนนะอันนี้ damage มันน่ารักคิโคอโนเนะเกินไป